พุทธศาสนาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยและพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์อุป,ปถัมภกของศาสนาพูดได้ว่าพุทธศาสนาทำให้พระมหากษัตริย์และประชาชนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปประกอบพิธีทางศาสนาประชาชนจะมาเฝ้ารับเสด็จและนำของมาทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวาย w h i ชา chanting, b h a t t a c และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อนาคตของประเทศไทยนั้นมั่นคงด้วยความจงรักภักดีที่ประชาชนมีต่อพระมหากษัตริย์ขอให้พระราชวงศ์จัก,กรีจงทร,รง